สวัสดีครับ อันนี้คือ PHENEX มีแค่ สองพันห้าร้อย ตัว limit อ่า เราไม่บอกราคานะครับ แต่ผมจะจัดเข้าบ้านผม อืม
ได้อะไรครับ มีคนได้ของเล่นครับ
ร้านนี้เลย โอ้ โอ้ โห แค่ สองพันห้าร้อย ตัว แค่ สองพันห้าร้อย ตัว ได้มาครอบครองแล้ว อันนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน อันเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้าน อ่า คือถ้าเกิดกลับตอนเนี้ยรถมันจะติด แล้วนี้อดใจไม่ไหวก็เลยมาจอดในห้างแล้วก็มาดูกล่องกันก่อน
เดี๋ยวให้ฟังเสียง
<laughs> อ่ะ อ่ะ เสียง เสียง อ่ะ นี่ฮะ โอ้โห มันกล่องมันใหญ่เกินสกิล QMSV Phoenix เดี๋ยวให้ดูกล่องแบบ อ่ะ อันนี้ สองพันห้าร้อย ตัว limit เท่ากับมีแค่ สองพันห้าร้อย ตัวในโลกเท่านั้น แล้วดู เดี๋ยวดูให้ดูกล่อง อืม นี่คือกล่องด้านหน้า มันสะท้อนวิบวับวิบวับอยู่นะ อ่า มันจะเป็นรูปของ PHENEX นั่นก็คือ นี่นี่ด้านบน PHENEX นี่เลย QMSV นะครับผม ส่วนด้านข้าง เขียนว่า RX-0 อันนี้เป็นรหัส ศูนย์สาม นะครับ เป็น PHENEX นั่นเองนะครับ ศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นยูนิคอร์นธรรมดา ศูนย์สอง บัญชี ศูนย์สาม คือยูนิ เอ่อ ยูนิคอร์น PHENEX Unicorn Gundam ศูนย์สาม นะครับ นี่ฮะ นี่ข้างหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวฐานมัน ตัวฐานมันก็จะเหมือนข้างบน ปีนปีนอะไรวะ
อันนี้เป็นข้างหลัง
อ๋อ ข้างหลัง ข้างหลังด้วย เออ ใช่ ข้างหลังก็จะเป็นบอกว่า อ่า รูปร่างมันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวกลับไป unbox ที่บ้านเพราะว่า ตรงนี้น่าจะแสงไม่พอ
มันใหญ่มาก
เออ มาให้ดูกล่องก่อน เออ
แต่ครับ แต่ว่า
แต่แต่ว่า
เราได้ตัวพิเศษมาอีกตัวหนึ่งซึ่งมันเป็นกล่องสุ่มก่อนก่อนตัวเนี้ยจะออกมา
อ่า อ่าแล้ว เขาไม่เห็นเนี่ย
เดี๋ยวสิก่อนตัวนี้จะออกมา
<laughs>
ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ เราอ่ะซื้อเก็บมาแล้วสองรุ่น
อ่าฮะ
ชวิงมันคือยูนิคอร์นเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งถ้าเราแกะอันเนี้ยเสร็จอ่ะ แล้วมันออกมาเป็น นี่ ถ้ามันได้ตัวนี้ขึ้นมานะ เท่ากับว่าเราได้ตัว secret เป็นตัวเดียวกับตัว PHENEX
อ่า นี่คือตัวใหญ่ นี่คือตัวเล็ก
อันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
งาน เอ่อ งานซีรีส์เดียวกันนะ QSMV เหมือนกัน QMVS เออ
เออ
QMSV ดิ QMSV มินิ อันนี้เป็นมินิ อันนี้ไซส์ใหญ่ อันนี้กล่องสุ่ม สุ่มออกมาก็จะมียูนิคอร์นธรรมดา ศูนย์หนึ่ง บัญชี ศูนย์สอง แล้วก็มียูนิคอร์นหลายเฟรม อันนี้บัญชีอีกเฟรมหนึ่ง แล้วก็มีตัว secret เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอยากได้บัญชีตัวนี้บัญชีเป็นบัญชีสีเขียว
อ่าเข้าไปใกล้ๆ เออ
บัญชีสีเขียว แต่เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหน
ว่าได้ secret หรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเผื่อเราได้
เออ
secret เรา
ก็จะไปยืนคู่กับตัวนี้ได้
เท่ากับว่าเราจะมีบัญชีทุกรูปแบบแล้ว เพราะว่าเรามีเรามีบัญชี เอ้ยไม่ใช่ดิ เรามีฟีนิกซ์
Phoenix
ฟีนิกซ์ตัวใหญ่ของเรามันเป็นอะไรนะ
เออ
เอ็มจี
พี จี มี เอส ดี เอช จี เอ็ม จี แล้วก็ พี จี เลย
เท่ากับว่าเราก็จะมีครบทุกแบบ
มีครบทุกแบบเลย
มาลุ้นกันครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนนะฮะ นี่คือด้านข้างนะฮะ เห็นไหมมันจะคล้ายๆกับไอตัวกล่องใหญ่เลยนะครับผม อันนี้ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ด้านบนก็ QMSV Mini นะครับผม ก็ด้านด้านใต้ก็ไม่มีอะไร ด้านข้างก็บอกว่าสามารถได้อะไรบ้าง แต่เรายังไม่ unbox ตอนนี้ บ้านที่เรียบร้อยนะครับผมมาและนี่คือสิ่งที่เราไปซื้อมา นี่เลย อันนี้เราที่เรา unbox unbox ในรถ อ่ะ unbox ในรถอ่ะ นี่คือ unbox ในรถ พวกไดโนเสาร์ทั้งหลาย แล้วก็ตัวนี้ฮีโร่ทนไม่ไหวก็เลยต่อไปก่อนแล้ว ได้มาเป็น entry grade ก็คือสภาพก็คือแบบตั้งอย่างนี้เลย fix ตายตัวต่อง่าย ส่วนนี้กาชาเดี๋ยวไปสุ่มกัน แล้วก็นี่คือกันดั้มคุณปู่ที่แบบว่ามันสามารถต่ออย่างนี้ก็ได้ ต่อให้มันเป็นแบบไม่ต้องตัดแผงออกมาแล้วคงสภาพนี้ไม่ก็เป็นตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ไฮไลท์ของเราเลยวันนี้ตัวนี้ซึ่งเราจะ unbox ตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นไงไปดูมาอันนี้เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนเพราะอันนี้ต้องลุ้นกันว่าจะได้ secret PHENix หรือเปล่า ถ้าเกิดได้ PHENix ก็คือกรี๊ดแตกแน่นอนเพราะมันจะคู่กัน เดี๋ยวมา unbox อันนี้ก่อน ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าจะดีมากๆ เพราะว่าอันนี้คือเรากรีดพลาสติกออกแล้วนะ แล้วมันเป็นสัน เห็นไหมมันเป็นสัน เพราะว่ากล่องมันเปิดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราจะเปิดกันเลยนะครับไอ้เหี้ยแน่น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 มาก สองพันห้าร้อย ตัวในโลกเท่านั้นนะครับผม เปิดมาแล้ว โอ้โห มีให้สแกนอะไรด้วย สแกนอะไรสักอย่าง ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่า มันไม่ใช่สแกนนะโอ้ย เชี่ยทอง ทอง ทองแบบทองอลามด้วย อันนี้คือใบ ใบหน้าปก แล้วก็ใบต่อ ต่อก็คือต่อพวกอาวุธเข้าไปนะครับผมโอ้ ทองมาก เห็นไหม ทองจัดๆ แล้วนี่คือ อ๋อ มันยึดเลยนะฮะ ไอไอฐานข้างล่าง คือเราเปิด เปิดด้านหน้าออกมา คือฐานข้างล่างมันจะยึด ยึดกับตัวกล่อง เออ มันไม่สามารถถอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นต้องแกะขึ้นมาอย่างนี้เลย เชี่ย ทองขึ้นมาอย่างนี้ โอ้โห อ่ะตัวกล่องเก็บไปก่อน นี่ฮะ เอาเรื่องนะ แล้วแล้วมันมีเทปตรงนี้ ก็เลยต้องแกะเทปก่อน
เทปมีทุกฝั่งเลย อันนี้ไม่น่ากลัว ตื่นเต้นมาก
อืม สมแล้วที่เป็น สองพันห้าร้อย ตัว สมแล้วที่เป็น สองพันห้าร้อย ตัว เพราะว่ามันสีทองแบบไม่ได้ทองหม่นนะ คือตอนแรกหวังไว้ว่า มันอาจจะเป็นทองหม่น แต่นี่คือทองชุบครับ นี่คือทองชุบครับ โอ้โห ต้อง จริงๆต้องใส่ถุงมือมาแล้วเนี่ย โอ้โห ดูตัวกันก่อนเลยครับ body โอ้โห แล้วคือแบบเขา เขาใส่ใจตรงที่แบบเขากระดาษมาลองนะ เพื่อ เพื่อกัน กันรอย กันการขูดขีด แล้วก็ทำให้เป็นรอย กันการเสียดสีเนี่ย เขา เขาใส่ใจนะเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องไปแกะออก โอ้โห นี่คือตัวครับ กรีแตก บอกเลยว่ากรีแตก โล่ โล่ แล้วก็ปืน มือที่ถือปืนนะ เป็นมือมาเลยนะ คือเปลี่ยนมือเลย เปลี่ยนมือแน่นอนอันนี้ แล้วนี่น่าจะเป็นตัวล็อก สักอย่าง โอเค ตั้งได้ไหม โอเค พิงไว้ก่อน พิงไว้ก่อน ไม่กล้าจับเยอะ ส่วนกล่อง ไม่มีอะไรแล้วหรอ หรือว่ามีข้างล่างอีก เฮ้ย เหมือนจะมีข้างล่างอีก เหมือนจะมีข้างล่างอีก สักครู่ ขอแกะตรงนี้ก่อน มันมีข้างล่างอีกนะ น่าจะเป็นแผง แผงสิงโต
น่าจะเป็นแผงสิงโตอีกที
โอ้ ดูกัน เปลี่ยนเลย โอ้โห อ๋อเป็นแผงอ๋อ มัน มันเป็น PHENEX อันนี้ด้วย PHENEX ภาค ภาคเสริม เพราะว่า PHENEX ภาคเสริมมันจะมีติ่ง ติ่งตรงนี้ มา จริงๆที่บ้านที่บ้านเดิมมีตัวของพีบันไดที่เป็นอย่างนี้ด้วยก็คือเข้ากันเลย เออเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวได้เอามาแล้วมาถ่ายรูปคู่กัน เออเนี่ยจะได้สองโล่มา แล้วนี่ก็ที่ล็อกโอเคนี่ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวภาพมาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับโอเคมาแล้วเราก็มาถึงกาชายูนิคอร์นนะครับผมซึ่ง บอกเลยว่าลุ้นตัวนี้มันเป็นตัว Secret ซึ่งมันก็คือตัวนี้แหละแต่ว่ามันเป็นไซส์เล็กมันเป็นมินินะครับผมมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าจริงๆได้ตัวไหนผมก็ชอบหมดเพราะว่ามันค่อนข้างดีเขาให้แกะตรงนี้ แล้วเราก็จะดึง เสียงของความสุข แล้วเราก็เปิดออกมา ปึ๊บ มันจะมีการ์ดก่อนมั้งเฮ้ย มีการ์ดแต่เราไม่ดูการ์ดเราจะแกะเลยเราไม่สนการ์ดโอเคป่ะเราไม่สนการ์ด ขอคำคำก่อน อ๋อมันมันเหมือนกับว่ามีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่ง มันมีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่ง อุ้ย ไม่ใช่ secret แต่ว่าเห็นแล้วว่าสีขาว เนี่ยโอ้โหเป็น ยูนิคอร์นร่างดั้งเดิมนะครับศูนย์หนึ่งอันนี้ศูนย์หนึ่งนะครับผมแหมเฮ้ยสวยนะ งานดีนะมายืนคู่กันได้อยู่ นี่คือการ์ด อ่าการ์ดการ์ดมันบอกเลยว่าแค่ติดเขาก็พอ <laughs> แค่ติดเขาก็พอเขาว่าน่าจะอยู่ในนี้นี่เขา เขาสีทอง ทองทองทองอยู่ทองอยู่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเดี๋ยวแกะเขามาต่อเลย อืม นี่คือเขา เทาไอ้ทองวิงวิงทองวิงวิง อันนี้คือตัวแค่ประกอบตรงนี้เข้าไปในแง่งนี้ ปึ๊บ โอ้โหแค่ติดเขาแค่ติดเขาก็เท่แล้ว โอ้ โหภูมิใจจริงๆมียูนิคอร์นทุกเกรดเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะเดี๋ยวเอาทุกเกรดมาถ่ายรวมกันให้หมดนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ